สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับเกม Last Day on Earth Survival นะคะ วันนี้เราจะไปลุยฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราทำการคุยกับตัวละครนี้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ กลับมาคุยกับ ซูซี่ต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาค้นท้ายรถกันนะคะ ได้ปืนด้วย เดี๋ยวไปลุยกันต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้รอดชีวิตนะคะ ชื่อจอแดน ฆ่าจอมล้างผลาญ เดี๋ยวเราวิ่งนะให้จอแดนจัดการนะคะ ทุกคนเราจะได้ประหยัดอาวุธไปด้วย เดี๋ยวเราจะวิ่งวนนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปฆ่าจอมล้างผลาญกันนะคะทุกคน เวลาจอมล้างผลาญมันพ่นอะไรอ่ะ มันพ่นพิษ ให้ทำการหลบนะคะ ไม่งั้น พวกชุดของเรามันจะพังนะคะทุกคน เดี๋ยวตามจอแดนไปนะคะ หากุญแจลงนา เดี๋ยวเราทำการหากุญแจนะคะทุกคน เดี๋ยวทำการค้นกระสอบนะคะ ด้านนี้ไม่มีกุญแจนะคะ เดี๋ยวลองไปดูอีกฝั่งกัน เราบังเอิญทำให้วัวติดเชื้อมันตามมา อันนี้เราต้องออกจากแมปก่อนนะคะ เพราะแบบเราสู้ไม่ได้ค่ะ มันเปลืองด้วย มันเปลืองแบบเปลืองปืนด้วย ถ้าจะไปสู้กับวัวติดเชื้อ เดี๋ยวเราขอออกก่อน ตอนนี้เราก็ได้กลับเข้ามาแล้วนะคะ ด้านนี้ไม่มีกล่องนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกัน เดี๋ยวเราให้จอแดนจัดการค่ะ เดี๋ยวเราวิ่งวน ใกล้ตายแล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกล่องกันนะคะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันนะคะทุกคน โอ้ ซอมบี้โคตรเยอะเลย ไม่น่าจะไหวนะคะ ถ้าไม่ใช้ปืน เดี๋ยวลองวนไปฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวทำการเข้าไป ในบ้านหลังนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราทำการค้นกล่องกันนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ อ้าว เฮ้ย ไม่เห็นน่ะ มาตอนไหนแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้กลับบ้านไป แล้วก็กลับมาเก็บศพที่ตายนะคะ สงสัยกุญแจต้องอยู่ฝั่งที่มีซอมบี้เยอะๆแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวเรา ต้องใช้ปืนนะคะ ไม่น่าจะไหว เดี๋ยวเราก็ทำการฆ่ามันให้หมดเลยนะคะ กุญแจลงนาต้องอยู่ที่กล่องด้านนั้นแน่ น่าจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการค้นกล่องกันนะคะ นี่เจอแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปเปิดโรงนากันนะคะ เดี๋ยวทำการค้นที่ตัวมอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวเราเอาลัง ไปวางไว้ที่ ตรงนั้นนะคะ เหมือนมันจะมีของข้างในลังอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นนะคะว่ามันเป็นอะไร เราก็ทำการรอนะคะ เดี๋ยวมันจะมีซอมบี้มาหาเรานะคะ นั่นไง มาแล้วทุกคน เยอะจัด เดี๋ยวเราวิ่งวนให้จอแดนช่วยนะคะ เอ้า วัวติดเชื้อตามเรามาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราทำการวิ่งหนีวัวติดเชื้อก่อนนะคะ น่าจะต้องออกแมปแน่นอนเลย เพราะแบบมันเปลืองอาวุธด้วย ถ้าเกิดจะสู้ มันต้องใช้แบบพวกปืนนะคะทุกคน ของในรังค่อนข้างดีนะคะ เราได้แปลนสีน้ำเงินด้วย แต่ไม่รู้เป็นแปลนอะไร เดี๋ยวต้องรอดูก่อน เดี๋ยวเราวิ่งวนให้จอแดนช่วยนะคะ ตามไม่พักเลย เดี๋ยวไปดูที่กล่องกันนะคะ ได้อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปคุยกับจอแดนต่อค่ะ มันตามมาแล้วนะคะทุกคน เราน่าจะต้องออกแมปแน่นอนเลยไม่น่าไหว เดี๋ยวเราไปออกจากแมปกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาใหม่ วัวมันจะได้ไม่ตามเรานะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในแมปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกล่องกันนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย